สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีสีเขียว รายการเพื่อพลังงานธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ร้อนและร้อนต่อเนื่องกันหลายวัน แน่นอนครับพอเกิดอาการแบบนี้คนจะนึกถึงพายุฤดูร้อน ฟังดูแล้วชื่อน่ากลัวนะครับ แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้นทุกปีนะครับ เกิดเป็นประจำพวกเขาคุ้นเคยกันดี ประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยครับพายุนี้ก็จะมา เพียงแต่ว่าจะมาปลายมีนา ปีนี้สิครับ มาเร็ว มาต้นมีนา มาแรง และกินบริเวณกว้าง อย่างที่ตกเป็นข่าวก็ที่พงพิรามจังหวัดพิษณุโลกนั่นก็ไปเกือบ 200 หลังคาเรือน ทางบุรีรัมย์ทางบึงกาฬรวมกันแล้ว 400 กว่าหลังคาเรือน ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าคราวนี้เป็นวงกว้างมากขึ้นกว่าเดิม ปีหน้าจะแรงกว่านี้ด้วยหรือเปล่า โลกร้อนขึ้นร้อนขึ้นแบบนี้น่าเป็นห่วงครับ หลังนวัตกรรมต่างแดนเราจะมารู้จักในเรื่องของพายุฤดูร้อนให้มากขึ้นครับ Sun Catcher รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ จะถูกจานพาราโบลิก สะท้อนและหักเหไปยัง Steering Engine ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ลูกสูบสันดาปภายนอก ความร้อนรวมศูนย์เข้มข้นไม่ต่ำกว่า 720 องศาฟาเรนไฮต์ที่ได้ จะเป็นตัวขับเคลื่อนจักรกลที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ 25 กิโลวัตต์แต่แต่ละชุดการผลิตของ Sun Catcher การติดตั้งถูกออกแบบบนความประหยัดและมีประสิทธิภาพ โดยใช้แม่แรงไฮดรอลิกกดอัดเสาฐานลงไปในพื้นดินโดยตรง ไม่ต้องมีการต่อกระแทกและเทพื้นซีเมนต์ให้วุ่นวาย จากนั้นจะประกอบจานและติดตั้งเข้ากับแกนฐาน ไม่เกิน 2 ชั่วโมง การติดตั้งทั้งระบบก็เสร็จสิ้น เมื่อเดินเครื่องระบบ Sun Tracking ก็จะเป็นตัวปรับเปลี่ยน และหมุนให้จานรับแสง หันไปตามทิศทางที่จะได้รังสีความร้อนที่ดีที่สุด เริ่มตั้งแต่อาทิตย์ขึ้นจนลับขอบฟ้า การดูแลก็ง่าย แถมยังใช้น้ำก็น้อย แต่ให้พลังงานมากกว่าทุกระบบที่ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ และแน่นอนเมื่อไม่ต้องทำการปรับเทพื้นคอนกรีต ต้นทุนในการก่อสร้างก็จะลดลงอย่างมากมายสำหรับการทำฟาร์มผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ จ่ายน้อยได้มาก และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหนทางเลือกสำหรับพลังงานสะอาดในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ครับจากพลังงานความร้อนของดวงอาทิตย์เพียงแต่ว่าเราจะเลือกเทคโนโลยีแบบไหนที่จะเข้าไปจับความร้อนแบบนี้ขึ้นมาทำเป็นพลังงานเพราะแต่ละที่นั้นก็ไม่เหมือนกันครับมุมตกกระทบต่างกันรังสีความร้อนก็แตกต่างกันไปด้วย ความร้อนในบ้านเมืองเราก็เช่นกันครับที่ก่อให้เกิดพายุฤดูร้อน เราจะทราบได้ครับว่าเมื่อไหร่พายุฤดูร้อนจะก่อตัวขึ้น ความรุนแรงจะมากหรือจะน้อย ความปลอดภัยจะทำยังไงดีจะต้องเตรียมตัวรับมือกันแบบไหนวันนี้นะครับเราจะไปรู้จักพายุฤดูร้อนกันครับ
พายุฤดูร้อนหรือพายุฟ้าคะนองเป็นพายุที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนโดยส่วนใหญ่จะเกิดในราวเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนหรือในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูฝน พายุฤดูร้อนเกิดจากการหมุนเวียนของอากาศแปรปรวนอย่างรวดเร็วและเป็นสาเหตุทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนักลมพายุพัดรุนแรงมีฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่าเกิดขึ้น หรือในบางครั้งอาจมีลูกเห็บตกลงมาด้วย แต่ที่ฝนตกนั้นจะตกไม่นานเพียงแค่ประมาณ2ชั่วโมงก็จะหยุดไปและกินพื้นที่แคบๆประมาณ10 ถึง 20 ตารางกิโลเมตรแต่ในบางครั้งอาจจะสร้างความเสียหายรุนแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินได้
ตุ้มบ้านก็เปิดหมดเลยเนี่ยเปิดหมดไม่มีอะไรเหลือหลานเหลินเปียกหมดผ้าผ่อนเปียกหมดโทรทัศน์เปียกหมด ตู้พงตู้พระไม่มีเปียกหมดเสื้อผ้า นี่ป้าก็เลยก็ พอประมาณมันมาสองลูกลูกที่สองมันจังข้ามไปสองหลังทิ้งไว้บ้านใครก็ไม่รู้ทางเหนือสองหลังเลย
ตกใจอะสิทำไมตกใจเลยอะบ้านไปทางหลังอะไม่เคยเจอ เคยเจอก็น้ำท่วม พายุอย่างนี้ไม่เคยเจอมันไม่มีแตลมบ้าหมูพัดไปอย่างนี้มันก็หายใช่ไหม มาเพิ่งนี่แหละมันหนักไม่รู้ว่า ลมอะไรกันแน่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆแล้วพายุฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองที่เรารู้จักกันนั่นแหละค่ะแล้วก็มันจะเกิดในช่วงที่ก่อนที่อากาศจะเข้าสู่ฤดูร้อนเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลง ลักษณะของทิศทางลมที่มีผลกระทบกับบ้านเราทีนี้ถ้าเราดูเส้นพวกนี้เนี่ยเราเรียกว่าเส้นความกดอากาศซึ่งเราวิเคราะห์ความกดอากาศในหลายๆพื้นที่นะคะทีนี้ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเห็นว่าเส้นทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นลักษณะของ บริเวณความกดอากาศสูงที่มาจากทางด้านบนเข้าสู่ประเทศไทยทีนี้ในปัจจุบันในขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นสัญลักษณ์ตัว L ซึ่งก็คือความกดอากาศต่ำนะคะตัวความกดอากาศต่ำ
ทีนี้ก็เหมือนต่ำกับสูง
ใ
มามีขอบแนวที่มาเจอกัน
ช่จะเห็นว่าตรงนี้เป็นลักษณะของอากาศที่ร้อนๆและมันมีการเปลี่ยนแปลงส่วนความกดอากาศสูงเดิมเนี่ยก็ยังพอมีอยู่ทีนี้ตรงนี้ที่เราเห็นก็จะมีขอบ นะคะที่จะเกิดลักษณะอากาศรุนแรงเกิดขึ้นคือปกติอากาศร้อนมันก็จะค่อยๆยกตัวทีนี้พอมันมีอากาศเย็นจากบริเวณอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนมีอากาศอีกก้อนหนึ่งเข้ามากระแทกเพราะฉะนั้นอากาศร้อนที่มันยกตัวอยู่ตามปกติอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะยกขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
ครับฉะนั้นวันที่ไม่ปกติคือร้อนแล้วร้อนอีกร้อนทั้งวันฉะนั้นความร้อนมันก็เหมือนขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ตลอดเวลา
นะคะ ใช่ สะสมฉะนั้นสังเกตอันนึงก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศที่ในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย มันเริ่มร้อนขึ้นติดต่อกันหลายๆวันอันนั้น ถ้ามีอากาศเย็นเข้ามาอาจจะไม่ต้องรุนแรงมากนักเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้แล้วถ้าแอบฟังข่าวอุตุแล้วเขาบอกว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณสัก 39-40 เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่เราพึงระวังได้แล้วนะคะเพราะ
เห็นชาวบ้านบอกได้ยินเสียงมีเสียงฟ้าผ่า
อันนั้นก็จะเป็นสัญญาณเตือนภัยเหมือน เขาเรียกอะไรกระดิ่งดังใช่ไหมจะเห็นแล้วว่าถ้าในกรณีของก่อนที่จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเนี่ยอากาศมันมีการยกตัวขึ้นรุนแรงสิ่งที่ จะบ่งบอก เสียงมันมาก่อน นั้นก็จะเริ่มมีเสียงโครมครามเปรี้ยงปร้างนำหน้ามาแล้ว
พอพูดถึงเรื่องฟ้าผ่าปกติก็จะมีแผนที่ว่าพื้นที่ตรงไหนที่มีอัตราสุ่มเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ของบ้านเราเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
มันก็จะมีโครงการหนึ่งที่เขาเรียกว่า TRMM นะคะโดยใช้ ดาวเทียม ตรวจจับซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาก็ทำการศึกษาแล้วแล้วก็ให้ผลออกมาสีพวกนี้จะเป็นลักษณะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน
ฮะ
อย่างกรณีของสีเขียวใกล้ๆบ้านเราตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงของเดือนมีนาเมษาพฤษภาซึ่งเราจะเห็นว่าในช่วงของเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ย
ฮะ ของ
ปรากฏการณ์ของฟ้าคะนองพวกพายุฤดูร้อนอะไรพวกนี้
เราเกิดเยอะ ครับ
ก็จะมีอยู่ ถ้ามองจากอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะซึ่งในขณะเดียวกันในเวลาที่บ้านเรามีเนี่ยพื้นที่อื่นๆในหลายๆซีก
โอ้บางที่เขาเยอะกว่าเราอีกเต็มเลยนะครับ
ก็เยอะแล้วก็อาจจะต่างกันในแต่ละเดือนเนื่องจากฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงกันลักษณะของการก่อตัวของเมฆซึ่งเราแบ่งออกเป็น3ระดับ
ฮะ
ระดับแรกเป็นช่วงของการก่อตัวระดับที่2เนี่ยเป็นลักษณะที่เมฆมีความรุนแรงสูงที่สุด
ฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเมฆสลายตัวทีนี้ในกรณีที่จะเป็นเมฆฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อนเนี่ย เมฆที่ว่าเนี่ยศัพท์วิชาการเขาเรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัส
ครับ
นะคะเรียกง่ายๆว่า CB ละกันลักษณะของเมฆคิวมูโลนิมบัสเนี่ยก็จะมีลักษณะของการยกตัวของอากาศขึ้นไป รุนแรงนะคะแล้วก็มีความสูงมากกว่าเมฆก้อนปกติ
ฉะนั้นความร้อนนี่จะขึ้นสูงกว่าความร้อนปกติ
ใช่
ฉะนั้นอากาศเย็นที่จะแทนก็แรงขึ้น
ก็จะมีลักษณะของอากาศเย็นเข้ามาเนี่ยทำให้การยกตัวเนี่ยมันยกได้ดีนะคะทีนี้พอมันยกได้ดีแล้วเนี่ย
ครับ
หยดน้ำที่มัน กลั่นตัวไปเป็นก้อนเมฆนี่แหละค่ะที่ทำให้ถูกยกขึ้นไปได้เรื่อยๆนี่ถ้ามันยกขึ้นไปจนมันเลยจุดที่จะเป็นน้ำแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็ง
อืม ฮะ เป็นน้ำแข็ง
ซึ่งก็คือลูกเห็บในบ้านเราก็จะเป็นลูกเห็บถ้ามันยกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะด้วยแรงของลมเนี่ยไอ้ลูกเห็บที่ว่าก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนมันทานแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ไหวมันก็จะตกลงมา
ครับ อืม ครับทีนี้มีคราวนี้ชาวบ้านบอกว่าลูกเห็บมา ก้อนเป็นกำปั้น ขนาดของลูกเห็บบอกอะไรบ้างไหมครับ
ขนาดของลูกเห็บเนี่ยบอกความรุนแรงเลยนะคะของเมฆที่กำลังก่อตัวที่จะทำให้เกิดลักษณะของพายุฤดูร้อนถ้าเมฆที่มีความรุนแรงไม่มากนักขนาดของลูกเห็บถ้ามีความรุนแรงถึงขนาดทำให้เกิดลูกเห็บเนี่ยนะคะลูกเห็บก็จะมีขนาดเล็กแต่ถ้าเมฆนั้นใหญ่ถึงขนาดมีลูกเห็บเป็นก้อนเท่ากำปั้นเนี่ยแสดงว่าลมที่มันยกขึ้นไปยกตัวก้อนน้ำแข็งที่อยู่ในก้อนเมฆเนี่ยมันสามารถที่จะยกขึ้นไปแล้วก็ทำให้ก้อนน้ำแข็งนั้นอยู่ในก้อนเมฆได้เป็นระยะเวลานานๆใหญ่ขึ้นเลย
จนกระทั่งลูกเห็บใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแสดงว่าลมที่ดันนี่ก็ต้องแรงมาก
แรงมากค่ะ
ก็เวลาประมาณสัก2 ทุ่ม นะครับตอนนั้นก็ ต่างคนก็ต่างไม่คิดนะครับ ว่าพายุมันจะมาเพราะว่ามันไม่มีอาการที่จะมาให้เราก่อนให้เราเห็นเลยนะครับจู่ๆก็มาถามว่ามาตรงไหนมาในหมู่ที่3เนี่ยครับจุดแรกเลยที่จุดใหญ่ที่สุด ในตำบลท่าช้างนี่นะครับ ที่ถ้าเสียหายเนี่ยทุกวันเนี่ยที่ว่าเสียหายเนี่ยเสียหายเยอะถามว่ากี่หลังคาเนี่ย80 กว่าหลังคาทั้งจุดเล็กจุดน้อยจุดใหญ่จุดใหญ่ที่ยกเป็นหลังคาก็มีนะครับและจุดบางจุดเนี่ยบางหลังเนี่ยยกครึ่งหลังคา นะครับคราวนี้ก็ประชาชนเราก็ตกตะลึงครับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็ไม่เคยคิดฝันเลยถนนหนทางก็เส้นทางเนี่ยอุดหมดเลยรถสัญจรไม่ได้นะครับจากพิษณุโลกมาพรหมวิรามนี่ไม่ได้เลยถนนอุดหมดแล้วบ้านก็วิตกกังวลกันนะแต่ละคนนะแต่ละหลังคานะครับต่างคนต่างช่วยเหลือกันไม่ได้เลย นะครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยหมู่3เนี่ยตำบลท่าช้างเนี่ยนะครับอำเภอพรหมพิรามของเราเนี่ย ได้รับผลกระทบหนักที่สุด นะครับในปีนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้เกิดเหตุอะไรขึ้นมานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเกิดพายุอะไรนะครับก็ตรงนี้นะครับ
อันนี้ตั้งแต่เกิดมา <laughs> เพิ่งเคยเห็นความรุนแรงขนาดนี้เพราะว่ามันระยะเวลาที่มันเกิดนั้นแค่ประมาณสักไม่20 กว่านาทีเองค่ะ พายุมันวิววิววิวมาขนาดอยู่ในรถปิกอัพรถยังโยกเลยจอดอยู่กลางถนนเพราะมันไม่สามารถขับได้ทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บ กระหน่ำมาทีเดียวเลย
จากความคุ้นเคยและความเคยชินที่ชาวบ้านต้องเจออยู่เสมอในทุกๆปีซึ่งบางแห่งอาจจะเรียกว่าลมหัวกุดบ้างหรือบางที่ก็อาจจะเรียกว่าลมบ้าหมูบ้างซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่เคยส่งผลกระทบที่รุนแรงเลยแต่ใครจะคิดว่าเมื่อเวลาผ่านไปลมที่เคยผ่านมาแค่ทักทายจะกลายเป็นเหตุของความรุนแรงขึ้น ความเกรี้ยวกราดดุดันกอบกับพลังการทำลายล้างที่รุนแรงก็ไม่ต่างอะไรไปกับทอร์นาโดซึ่งหลายๆ ครั้งอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้แจ้งเตือนและส่งสารบอกกล่าวถึงความน่ากลัวของพายุฤดูร้อนนี้มาทุกๆ ครั้งเมื่อฤดูร้อนกำลังจะมาเยือน
ภัยต่างๆเนี่ยพอแล้งมีร้อนเพราะอากาศร้อนมากๆเพราะพื้นดินไม่มีไอน้ำมาดูดซับความร้อนเหล่านี้ ก็จะทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกนะครับเมื่อมีความชื้นเข้ามาสัมผัสนี่ก็จะ ลักษณะของภัยที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนมีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่ามีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตก แถมถ้ารุนแรงมากๆก็จะเป็นลักษณะของเมฆงวงช้าง หรือว่าถ้าใกล้แหล่งน้ำก็มีการดึงเอาน้ำขึ้นไปนะครับเป็นลักษณะของนาคเล่นน้ำพูดง่ายๆก็คือน้องๆของทอร์นาโด
อาคารที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นอาคาร4ห้องเรียน เป็นห้องอนุบาล ลมพัดหลังคาหายไปหมดเลยมีคนมาดูบอกว่าอ้าวมีนักข่าวมาสัมภาษณ์บอกอ้าวตรงนี้มันเคยมีหลังคาด้วยเหรอ แล้วก็ของที่อยู่ ในห้องเนี่ยเสียหายหมด ขนออกไปแล้วน้ำเลยตะตุ่มขึ้นมาที่มันขังอยู่แล้วอาคารนี้ก็ หลังคาก็ลอยไปอยู่ที่สนามบอลและยังตอนที่มาสำรวจก็นึกว่ามีเสียอันนี้จุดเดียว พอตอนสายพอเก็บสังกะสีแล้วว่าเอ๊ะทำไมสังกะสีมันเยอะเยอะจัดมันน่าจะมีอีกขึ้นไปดูบนอาคารบนยังมีอาคารข้างบนที่หลังคาเปิดเหมือนกันเป็นอาคารที่เป็นห้องประชุมแล้วก็เป็นห้องที่เด็กเขาสวดมนต์ยังดีว่าไม่มีเด็ก ถ้ามีเด็กก็คงจะเกิดอันตรายเพราะเหมือนตัดออกไปเลยขาดเหมือนตัดออกไปเลยตัวปงตัวแปรอะไรไม่เห็นสักอันปลิวไปอยู่ในป่ายางนู่นก็มีที่สนามบอลก็มี ของเสียหายไปเยอะเพราะว่า4ห้องเรียนนั้นเปิดไป3ห้องกว่าเลยไปเหลือตรงมุมนิดเดียว
อาจารย์ครับแต่ละปีนี่เคยผ่านมานี่เคยมีรุนแรงกว่านี้ไหมอย่างปีนี้เนี่ยที่บุรีรัมย์ก็เข้าไป400กว่าหลังคาเรือน
ค่ะ
พิษณุโลกก็100กว่าหลังคาเรือนซึ่งไม่ใช่น้อยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าในอนาคตจะแรงกว่านี้หรือเปล่าครับ
คือความรุนแรงเนี่ยก็บอกยากนะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้างในแต่ละพื้นที่ถูกไหมคะแต่เท่าที่ดูปีนี้เนี่ยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ดูเหมือนว่าจะกินพื้นที่กว้างขึ้น นะคะก็เป็นไปได้ว่าในช่วงที่อากาศมันร้อนกับอากาศเย็นมาเจอกันเนี่ยมันมีความรุนแรงมากกว่าปีที่ผ่านมา
พื้นที่ที่พอจะบอกนะครับว่าพื้นที่เสี่ยงภัยของบ้านเรา
คือถ้ามองจากตัวลักษณะของแผนที่เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหนือกับอีสานโดยเฉพาะตอนบนๆเพราะจะเป็นพื้นที่ที่ได้มีโอกาสที่จะกระทบกันระหว่างอากาศร้อนจัดกับอากาศเย็นที่จะมาจากประเทศจีน
ครับ ครับ
ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณนั้น
ถ้าสมมุติเกิดเราสามารถเตรียมตัวล่วงหน้ากันได้ก่อนควรจะต้องเตรียมอะไรครับอาจารย์
อันแรกเลยก็คือสิ่งปลูกสร้างคือสิ่งปลูกสร้างเราเองเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงพอสมควรนะคะ ถ้าสังเกตดูดีๆบ้านเรือนที่เสียหายเนี่ยสภาพบ้านเรือนเองอาจจะมีความแข็งแรงไม่เพียงพอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลมมาแรงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะดันสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้หลุดลอยออกไป
ก็ต้องดู ฉะนั้นตรงไหนจะย้ำตะปูได้จะทำอะไรทำให้แข็งแรง
ทำก่อน สองก็คือต้นไม้เนี่ยถ้ามีโอกาสรู้ว่าก่อนเข้าฤดูร้อนเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยก็คือตัดกิ่งริดรอนให้มันดูโปร่งๆนะคะแล้วก็ จะช่วยทำให้ต้นไม้นั้นไม่รับแรงลมมากเกินไป
และสูงไปนี่ต้องทอนหรือเปล่าไหมครับเพราะเห็นบอกว่าถ้ามีฟ้าผ่าผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะมาเยือนแถวบ้านหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็ตัดลงนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ทำเพราะอย่างที่บ้านเองก็ทำต้นไม้ที่เป็นพุ่มหนาๆเนี่ยก็ตัดให้มันโปร่งซะเพื่อที่เวลาลมมาก็จะมีโอกาสที่ลมจะสามารถทะลุผ่านไปได้ นะคะ
นะครับถ้าเราเตรียมการล่วงหน้าได้กันในระดับหนึ่งแต่ถ้าถึงตอนกระทันหันแล้วทีนี้เตรียมแล้วก็จริง
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าเริ่มเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามจุดต่างๆแล้วเนี่ยทีนี้จะหลบยังไงดีครับในบ้านนอกบ้านมุมบ้านหรือตรงไหนที่ปลอดภัย
คือถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยหนึ่งก็คืออย่าไปหลบใต้ต้นไม้ มันมีโอกาสที่ฟ้าผ่า แต่ถ้าเราอยู่แล้วเราอยู่ข้างนอกบ้านเราไม่สามารถวิ่งเข้าไปในที่ปลอดภัยข้างในบ้านได้เนี่ยให้ห่างต้นไม้ไว้แล้วก็ทำตัวให้เล็กที่สุด
ฮะนั่งยองๆฮะ
นั่งยองๆนะคะแล้วก็ทำตัวเล็กๆแต่ถ้าเราอยู่ในบ้านเนี่ย เข้าไปในบ้านเนี่ยชั้นล่างเนี่ยน่าจะเป็นที่ปลอดภัยถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเวลาที่
ครับ
ต้น บ้านเรือนเสียหายเนี่ยหลังคาข้างบนเปิดแต่ข้างล่างเนี่ยยังอยู่นะคะ
ครับฉะนั้นดูว่าถ้าเกิดมีการพยากรณ์อากาศในระดับที่อุณหภูมิอยู่ประมาณ 39 ถึง 40 ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองพิจารณาฟังให้ยาวหน่อย
ใช่
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดร้อนต่อเนื่องแบบนี้ติดต่อกันหลายๆวันก็ให้ระวังไว้ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน
ใช่ แต่ดีที่สุดเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนก่อนมีนาเนี่ยยังไงก็ตามพื้นที่
ครับ
ในบริเวณที่มีโอกาสเสี่ยงก็จะต้องดูแลเรื่องของบ้านพักความแข็งแรงต้นไม้ถ้าเป็นต้นไม้ข้างทางต้นไม้สาธารณะนี่อาจจะต้องใช้จิตอาสา
ฮะ ฮะ มันก็แจ้งอบตอบจ
ช่วยกันดูแลใช่
ก็ว่ากัน
ใช่
ครับ
นี่ค่ะลมมันมาทางนี้ค่ะมันเป็นแถบไปเลยค่ะมันเป็นหมุนไปหมุนเป็นไอ้ลูกคล้ายๆ สายลุงอะค่ะมันหมุนจนขาดหมดเลยมันเป็นแถบมาตั้งแต่บ้านหนูเองมาอยู่ตรงนู้น แล้วไปทางนี้แล้วข้ามฝั่งนู้นไปที่ทางโป่งนกขอกองอีกอะค่ะ
เพิ่งมาเจอเนี่ยเจอใหญ่แค่นี้แล้วต้นไม้ต้นไร่ในสวนเนี่ยล้มหมดมะม่วงก็ขาดกลางเลยต้นยางก็ขาดกลาง แม้แต่ยูคายังขาดกลางอ่ะ หมุนจิ้วไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้ว่าลมอะไรคล้ายๆเหมือนก็พายุลูกหมูอ่ะลมหมุนขึ้นไปอ่ะลมหันอ่ะ
ครับก็ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่3นะครับ ได้มีพายุลมพายุมานะครับทับ โค่นพัดต้นไม้ต้นนี้นะครับต้นใหญ่มากทับบ้านหลังคาหลังนี้นะครับ หลังคานี้เนื่องจากมีคนพิการนอนอยู่ในบ้านนะครับ เกือบจะโดนคนพิการนะครับ
จั่วมาจั่วกับสังกะสีมันขาดไปเลยลอยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็ลูกสาวก็ล้างป่วยนอนอยู่ที่บ้านนะนอนไม่ได้เลย
การเตรียมตัวป้องกันภัยจากพายุฤดูร้อน 1. ติดตั้งสายล่อฟ้าในอาคารสูงเพื่อป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่า 2. ติดตามข่าวและประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่เสมอ 3. ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารบ้านเรือนโดยเฉพาะประตูหน้าต่างและหลังคาบ้าน 4. ให้เก็บอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่มีน้ำหนักเบาให้ปลอดภัยมิดชิด 5. หากพบต้นไม้เกี่ยวสายไฟฟ้าป้ายโฆษณาชำรุดให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อทำการแก้ไข 6. หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมกลางแจ้งเช่นเล่นกีฬาออกกำลังกายทุกชนิด 7. หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดขณะเกิดฝนฟ้าคะนอง 8. จัดเตรียมอาหารแห้งยารักษาโรคไฟฉายและโทรศัพท์มือถือไว้ในยามฉุกเฉิน
ต่อไปข้างหน้านี้นะครับผมคิดว่าชาวบ้านเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วครับถึงเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้ว เพราะเรารู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดในช่วงเดือนเข้ามาหาเดือนมีนาเนี่ยกุมภามีนาเนี่ย นะครับลมพายุเนี่ยมันจะมาก็ต้องระวังบ้านใครที่ต้นไม้ใหญ่ๆที่อยู่ข้างบ้านข้างอะไรเนี่ยต้องอย่าให้มีอย่าให้เกิด อย่าให้มีตรงนั้นขึ้นทำสิ่งใดที่มันเราจะเอาลงได้ให้ลงป้องกันไว้ก่อนเผื่อเกิดเวลาต้นไม้ต้นนั้นมันล้มมาทับบ้านแล้วบ้างล้มพวกทับคนบ้างตายขึ้นมามันก็มีปัญหามากขึ้นมาอีกครับ
ยอดรวมทั้งหมดมัน165หลังคาเรือน ทั้งหมดนะครับ แต่ก็โชคดีอย่างคือ ไม่มีการเสียชีวิตไม่มีบาดเจ็บ แล้วก็ความร้ายแรงประเภทนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ คาดคิดได้บางครั้งอย่างกรมอุตุเขา อาจจะแจ้งบางครั้งมันก็เบนไปที่อื่นอะไรอย่างนี้มันไม่มีความแน่นอน แต่ก็อยากจะให้ภาครัฐ ถ้ามีในส่วนนี้นะครับ อยากให้ ลงมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ป้องกัน อุบัติภัยต่างๆประเภทนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วมัน ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
การปฏิบัติตัวขณะกำลังเกิดพายุฤดูร้อน 1. ให้อยู่ในบริเวณบ้านที่มีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยจากพายุและน้ำท่วม 2. หากอยู่ในรถให้จอดรถและควรห่างจากต้นไม้เสาไฟฟ้าและป้ายโฆษณา 3. กรณีอยู่ในพื้นโล่งให้นั่งกอดเข่าโน้มตัวไปข้างหน้าทำตัวให้เล็กลงโดยพยายามให้เท้าแตะพื้นน้อยที่สุดและไม่ควรนอนราบกับพื้นเพราะพื้นที่เปียกจะเป็นสื่อนำไฟฟ้าได้ดีและเป็นอันตรายอย่างมากในกรณีถ้าเกิดมีฟ้าผ่า 4. ห้ามหลบอยู่ใต้ต้นไม้ป้ายโฆษณาและเสาไฟฟ้าแรงสูง 5. งดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดยกเว้นกรณีฉุกเฉิน 6. หลีกเลี่ยงการใส่เครื่องประดับที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าทุกชนิดเพื่อป้องกันฟ้าผ่า 7. เมื่อเหตุการณ์สงบลงให้สำรวจร่างกายและทรัพย์สินก่อนที่จะประเมินสถานการณ์ต่อไป
มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงรู้จักพายุฤดูร้อนกันดีขึ้นแล้วล่ะครับเพราะเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นบ้านเราครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดือนมีนาเมษาเนี่ยครับเป็นเดือนที่พายุฤดูร้อนจะก่อเกิดเพราะว่าหย่อมความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะมาปะทะกับคลื่นความร้อนของบ้านเราทำเลก็แน่นอนครับช่วงเหนือของบ้านเราแต่จะมีมากหรือน้อยนั้นก็แล้วแต่ละปีเพียงแต่อย่างน้อยครับเรารู้แล้วครับว่าเดือนไหนมามีอาการบอกเหตุยังไงเช่นจะร้อนติดต่อกันหลายวันมีฟ้าคะนองมีฟ้าแลบฟ้าผ่า แต่ที่ต้องเตรียมใจครับตัดต้นไม้ครับสูงไปก็ตัดให้เตี้ยลงพุ่มใหญ่ก็ริดให้บางลงบ้านเรือนบ้านช่องดูแลให้มั่นคงแข็งแรงเท่านั้นนะครับจากหนักก็จะกลายเป็นเบาได้ ช่วงคนไทยหัวใจสีเขียวก็เช่นกันครับสำหรับคนที่ชอบปลูกผักทำแปลงผักต่างๆเนี่ยพอน้ำมาเนี่ยเอาละได้เรื่องอีกแล้วเสียหายหมดต้องยกแปลงผักกันใหม่ มาวันนี้ไม่ต้องง้อดินนะครับมีนวัตกรรมใหม่ๆจากหัวสมองใสๆของคนไทยในช่วงคนไทยหัวใจสีเขียวครับ
แต่เดิมการปลูกต้นไม้ให้งอกงามดีนั้นต้องมีเวลารดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยแต่วันนี้คนไทยสมองใสเจ้าของไอเดียก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์นี้จะทำให้การปลูกต้นไม้เป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากๆค่ะ
เราไม่ได้เคยทำเกษตรมาก่อนแล้วไม่มีอาชีพเกษตรมาบรรพบุรุษก็ไม่ได้ทำเกษตร ทีนี้เราก็มาได้ศึกษาตอนนั้นก็ไปศึกษาว่าเราจะทำอะไรดีสุด2 ปีในที่สุดก็ปลูกก็มะม่วงขนุนมะขามเป็นผลไม้พอหลังจากนั้นเราก็ทำกิ่งทาบขายพอทำกิ่งทาบขายแล้วก็พบปัญหาว่าการปลูกต้นไม้มันยุ่งยากมากนะมันต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเปลี่ยนกระถางอะไรก็ทำมันยากขนาดนี้ชาวบ้านทำกันลำบากเราก็คิดว่าอยากจะหาทำอะไรที่มันปลูกต้นไม้ไปไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยละไม่ต้องมานั่งพรวนดินปลูกได้มาได้ทุกอย่างเราก็คิดวิธีนั้นเมื่อก่อนนี้เราปลูกมาเพราะต้นไม้ใส่ถุงพลาสติก รดน้ำเปียกดีปากถุงพับ ต้นไม้ก็แห้งตายทั้งที่รดน้ำจนแฉะไปเราก็คิดว่ามันยากเราคิดว่ามันต้องมานั่ง ใส่ปุ๋ยตามสูตรต่างๆเราจึงคิดจะทำก้อนเพาะปลูกนี้ขึ้นมาแล้วเราทดสอบทดลองทำอยู่3 ปีทดลองต้นไม้อยู่กันนั้นประมาณ600 ชนิดเมื่อเรา ได้สูตรได้วิธีการทำแล้วก็จึงทำเป็นงานหลักขึ้นมาครับ ก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์เป็นก้อนเพาะปลูกที่ปลูกต้นไม้ทุกชนิดได้โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องพรวนดินต้นไม้ที่ชอบชื้นแสจะลองใช้น้ำดูดน้ำได้ไม่ต้องรดน้ำข้างบนมันทำจากขุยมะพร้าวผสมแร่ธาตุอาหารพืชคือหินบดแร่บดคลุกกันแล้วก็อัดมาเป็นก้อนปลูกต้นไม้ได้เลยแหละครับ มันปลูกพืชได้ทุกชนิดนะครับจะเป็นไม้ใบไม้ดอกจะเป็นผักสมุนไพรจะเป็นกล้วยไม้จะเป็นอะไรก็ได้ทั้งหมดผลไม้เราปลูกกล้วยหอมกินบนก้อนก็ได้ครับวิธีการปลูกสมมติว่าก้อนเพาะปลูกเราได้รับมาแล้วเนี่ยแล้วก็ก้อนเพาะปลูกไปถึงก็แช่น้ำพอแช่น้ำเสร็จเอาขึ้นมามันให้มันอิ่มตัวเพื่อให้รดน้ำเข้าแช่น้ำจนหมดฟองอากาศเอาขึ้นมาเอาของแข็งเช่นมีดเช่นสิ่วหรือเหล็กอื่นขุดให้ใหญ่เท่ากับต้นไม้ที่จะลงปลูกกรณีย้ายลงปลูกนะครับเอาต้นไม้ใส่ลงไปเอาผงที่ขุดบอกกลบแล้วก็รดน้ำไปมากๆให้ผงวิ่งไปสัมผัสสิ่งที่ปลูก ต่อไปก็ดูแลปกติใหม่ๆอาจจะไว้ในร่ม3วัน5วันให้มันหายสลดก่อนหลังจากนั้นก็ให้แสงให้น้ำตามชนิดพืชนะครับเราทำมาวันนี้เราก็มี30กว่ารูปแบบแล้วก็ทำอยู่เรื่อยๆสิ่งที่เราทำมาพัฒนามาตลอดเวลาแล้วไม่เคยหยุดอยู่นิ่งๆเลยแล้วก็เริ่มก็มีเป็นต้นไม้อยู่4ก้อนเพราะปลูกมี4กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือรูปทรงกระถางกลุ่มหนึ่งคือรูปทรงสี่เหลี่ยมอีกกลุ่มหนึ่งคือรูปทรงกระบอกอีกกลุ่มหนึ่งคือเอาก้อนเล็กๆมาร้อยต่อกันแล้วเรียกว่า 2-3 มิติคือไม่มีใครนำเสนอมาก่อนแล้วก็เล็กๆแท่งร้อยเป็นแท่งยาวๆทำเป็นวงกลมทำเป็นหัวใจทำเป็นเรมิตไอ้นั่นก็มาแล้วก็ทำมาเป็นรูปกรอบรูปภาพแล้วทำมาเป็นหลายๆแบบนะครับสำหรับอันนี้เป็นเราเรียกว่าม10นะเป็นเราเรียกคือไม้เทียมมันเป็นเราทำแทนกิ่งไม้แทน ต้นไม้ที่เราจะมาปลูกพวกมีไม้เลื้อยมีรากที่ข้ออย่างเช่นว่าเป็นกล้วยไม้ไม้เลื้อยต่างๆนอกจากนั้นพืชคลุมดินได้เราเลื่อนก้อนขึ้นแล้วก็เอาต้นไม้ใส่ลงไประหว่างข้อวางทับลงปลูกขึ้นมาก็ปลูกไปเลยครับสบายดีครับไอ้พวกอัญชันเนี่ยเราก็สามารถปลูกมาแขวนได้ทำเป็นซุ้มแขวนอัญชันไอ้อัญชันนี่ดอกมันก็กินได้นะครับไอ้พวกไม้แขวนอย่างนี้ก็ปลูกได้ไม่มีปัญหาแล้วครับ แล้วท่อ PVC มาเราใส่ก้อนลงไป ร้อยท่อ PVC แล้วก็ปลูกต้นไม้ไปในนี้มันก็เป็นเนื้อเดียวกันไปหมดมันก็ขึ้นมาเต็ม มีหลายแบบจะเป็นต้นไอ้ริบบิ้นเขียวริบบิ้นแดงหรืออื่นๆก็ปลูกได้ทั้งนั้นนะครับสะดวก อันนี้เป็นมันเทศด่างนะครับมันก็มันเทศด่างนี่ก็เป็นไม้ที่เราปลูกเป็นอาหารนั่นแหละแต่ใบมันสวยแล้วก็ทำประดับได้ทำเลื้อยได้มันก็ทนดียาวนานอยู่ได้เยอะมาปลูกเลี้ยงเขาเยอะๆก็สวยดีแล้วมันก็ทนมากนะครับมันเทศเนี่ย ซุ้มไม้แขวนเห็นไหมครับแต่ซุ้มไม้แขวนก็อยู่บนก้อนนี้แขวนไปจะย้ายที่จะยกไปที่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร
เป็นการปลูกต้นไม้ที่เหมาะกับยุคสมัยและวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับเจ้าก้อนเพาะปลูกมหัศจรรย์นี่ คราวหน้าน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวกันแล้วล่ะครับหรือแม้แค่ว่าเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกลัวว่าต้นไม้จะแห้งเหี่ยวไปแล้วก็รดน้ำล่วงหน้าก็ทำได้นะครับ หรือคุณผู้ชมอยากจะต่อยอด เรามาคิดก้อนมหัศจรรย์โดยสูตรของตัวเองก็อาจจะมีสูตรก้อนมหัศจรรย์ของตัวเองที่เหมาะสมกับพืชพันธุ์ที่เราโปรดปรานก็เป็นได้ครับ และเวลาของรายการสถานีสีเขียววันนี้ก็หมดลงแล้วครับผมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ